เฮ้ยแกมีเรื่องจะเมาด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยวันนี้ไปประกวดเขียนเรียงความมาวันแม่อ่ะได้ที่หนึ่งด้วย
ไหนดูหน่อย
อ๋อ นี่ถ้าเกิดแม่แป้งอยู่แม่แป้งคงภูมิใจมากมากเลย
หือฉันคิดถึงแม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วก็รู้อะนะว่าแม่แป้งเสียไปอ่ะ แต่แป้งก็ยังเขียนเรียงความได้ที่หนึ่งอ่ะ
เก่งนะเนี่ย
ไม่ช้าเนาะ
เฮ้ยแกคนนี้หล่อปะ
นายขอดูหน่อย
เนี่ย
ไม่เห็นจะหล่อเลยอ่ะ คนนี้หล่อกว่าอีก
ไม่จริงไม่จริง
คนไหนอ่ะ
คนนี้ไง
บ้าเหรอคนนี้หล่อ
ไม่ได้เลยนะช่วงนี้อ่ะ
เฮ้ยเขินแป๊บ
เสน่ห์แรงอ่ะ เสน่ห์แรงมาก
อืม
เฮ้ยโทรศัพท์มาแป๊บนึงนะ
ได้ได้โอเคไปเลย เฮ้ยแกแกว่าแป้งไปนานปะ
เออ ฉันก็ว่า
เออ มันทำอะไรของมันวะ ใครโทรไปหามันวะ
ไม่รู้อ่ะมึงลองไปดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูหน่อยสิ เออแล้วมันจะอยู่ตรงไหนกูจะรู้เปล่า
มึงลองหาดูสิมันเดินหาเรื่อยๆไปดู
ได้ได้โอเคโอเค เดี๋ยวเขามานะไอ้มันเดี๋ยวแกจะบอกนะ
โอเค รีบๆไปแล้วรีบมานะ
ได้ได้ได้
ฉันรออยู่ไปเลย
แป้งอยู่ไหนวะ แป้งอยู่ไหนโอ้ย แป้งอยู่ไหนเนี่ย
เออแล้วแป้งอยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยแม่โทรทำไมอ่ะทีหลังแม่ไม่ต้องโทรหาหนูแล้วนะ
คิดตัง
แล้วแม่ก็ไม่ต้องมาหาหนูด้วย หนูอายนะที่แม่อ่ะเป็นคนเก็บเก็บขยะ ได้ยินปะทีหลังแม่ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
เฮ้ย แกแกฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะวะ
อ๋อแกเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่านะ เออ
เอาอะอยากจะรู้อ่ะ
ค่อยค่อยพูดดีกว่า เอออะไรแบบนี้อ่ะ
อยากฟังอ่ะบอกมาสิ ก็แล้วแต่
เออเออค่อยพูดดีกว่าเนาะโอเคได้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 
เออได้ได้
เฮ้ยแกฉันว่าเรากลับกันดีกว่า
ไปไปฉันก็อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เออใช่รอนานแล้วเออ
ไปเถอะฉันก็หิวข้าวอ่ะ
เออไป
ไปดีกว่า
เฮ้ยแกคืนนี้เราไปซอยสี่ดีปะ
เออฉันก็ว่าดีนะ
เฮ้ยหรือว่าเราไปในหัวก่อนแล้วก็ไปซอยสี่ดีอะ
ก็โอนะ
แต่ว่าวันนี้วันเกิดเราอะเราอยากไปเดอะเบสด้วยอะ
แกเลี้ยงนะถ้าไปอ่ะโอเคป่ะไปป่ะป่ะไปไหม
ก็ได้ เฮ้ยหมิวไปปะ
ไปให้หมดทุกก็ไปทุกที่เลยอ่ะ
เฮ้ยแกไปปะ
ไปไปไป
โอเคงั้นไป
โอเคโอเคโอเค
งั้นเราไปเปลี่ยนผ้ากัน
ได้ได้คืนนี้นะ
เฮ้ยแกใครมาเคาะประตูเดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะ
อืมอืม
ใครวะ
ใครวะมึง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันหน้าไม่คุ้นเลยอ่ะ
ลูกแป้งอยู่ไหมอ่ะแม่เอาเค้กมาให้
แป้งรู้จักไหมอ่ะใครอ่ะรีบพามาหาแป้ง
ใครอ่ะเฮ้ยมาทำไมอ่ะ เฮ้ยป้ามาทำไมอ่ะป้ามาผิดห้องหรือเปล่า ป้ามาทำไมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นแกใครอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปสนใจเลย สงสัยจะเป็นป้าเขาที่มาอะไรอ่ะ
อ๋อ
คนกวาดขยะมึงแก
อืม
สงสัยเขาจะแบบยังไงอ่ะเห็นเห็นเด็กๆไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะเขาไม่มีลูกเขาก็คิดว่าเป็นลูกเขาอ่ะ อย่าสนใจเลย
อ๋อเออ
เฮ้ยแกแกฉันมีอะไรให้ฟังอ่ะ
เฮ้ยเรื่องอะไรวะปิดเพลงก่อนดิแก
นี่อะไรหรอ
เออได้ได้ได้ฉันเปิดให้ฟังนะ
ปิดเพลงดิ
เฮ้ยแป้งนี่มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เออแก แกบอกว่าเออแม่ตายแล้ว
ฉันไม่ได้จะทำร้ายแกนะเว้ยแต่แบบมันก็เออถ้าเกิดเราเป็นลูกคนจนคนรวยก็คบกัน
พอเหอะ
เพื่อนได้นะเว้ย
แกไม่เป็นฉันแกไม่เข้าใจหรอกว่าเป็นยังไง
เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆก่อนลงก่อน
เออใจเย็นๆสิเออเราเป็นเพื่อนกันได้
ใจเย็นสิเธอ
เราเป็นเพื่อนกันได้นะแป้ง
เออ
ไม่อ่ะฉันอาย
อายทำไมอ่ะ
ที่มีแม่แบบเนี้ย
เฮ้ยแกอาย
ทำไมฉันต้องมีแม่เก็บขยะ ทำไมอ่ะ
แกแกลองคิดดูสิว่าเออใครเป็นคนเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต แกไม่คิดถึงเขาหรอแกไม่คิดไม่สงสารเขาบ้างหรอ
ไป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 ปลอบใจเขาก่อน
แกเข้าใจนะเว้ย เออไม่เป็นไรนั่งก่อนเถอะ
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เป็นไร
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นไม่เป็นไรนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนใจเย็น
ยังไงเขาก็เป็นคนเลี้ยงดูแกจนมาจนโตนะได้เรียนอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรนะเว้ยพวกเราเข้าใจนะเว้ยคนรวยคนจนเราก็คบกันได้นะเว้ยเพื่อนกันเออไม่จำเป็นต้องรวยเสมอไปแกกลับไปหาแม่แกเถอะอืม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางที่ดีแกอะกลับไปหาแม่คิดดูดีๆนะเขาเกิดเรามา
ใช่ใช่แกไม่ต้องร้องนะ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเฮ้ยไม่ต้องร้องไม่เป็นไร
แกกลับไปหาแม่แกเชื่อเชื่อฉันสิเออเพื่อนกันเข้าใจอ่ะเออ
เออกลับไปหาแม่ อืม
แกไปหาแม่แกนะ
ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงสิวิไลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่คือ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่อยู่ไหน แม่จ๋าแม่อยู่ไหน แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าหนูขอโทษแม่จ๋า
ไม่เป็นไรหรอกลูก
แม่จ๋าหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
รู้ไหมน้ำนมหยดหนึ่งซึ่งไหลมา ต้องใช้น้ำตาหยาดเหงื่อสักเท่าไหร บอกแม่เธอนะบอกทุกวันว่ารักฉันมากมายกอดแม่เธอนะให้คุ้นเคยกอดเลยไม่ต้องอาย กอดไม่มีแม่ให้กอด
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะไม่ทราบอาจารย์มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะเห็นอาจารย์เรียกหนูมา
พอดีว่าเธอได้รับรางวัลข้อดีวันนี้ อาจารย์ไปเจอด้วยนะ
จริงเหรอคะอาจารย์ ใช่ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูรีบบอกแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่หนูมีอะไรจะบอก ว่าแต่ว่าพ่อไปไหนอะแม่
พ่อไปเก็บขยะลูก แม่ไม่สบาย แม่ก็แม่เลยนอนอยู่ที่ห้องอะลูก
แม่จ๋าหนูมีเรื่องจะบอกหนูได้ที่หนึ่งด้วย
เก่งนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะหนู ได้รางวัลครอบครัวดีเด่นด้วยอ่ะ แม่ดีใจปะ
ดีใจด้วยนะลูก
หนูก็ดีใจ รักแม่นะ
อยากเก่งมากเลยลูก
เฮ้ยข้อนี้ทำยังไงอ่ะแก
โอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนลองเปิดดูหน่อยดิ แกทำเป็นไหมอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะแม่เรามา
ได้ได้ได้
แม่ แม่จ๋าคิดถึงจังเลยเดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
แม่จ๋าเดี๋ยวหนูช่วยถือ แม่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ทำได้
พ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยลูก ลูกเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะเรียนพ่อตั้งใจดีค่ะ ตอนนี้ รักพ่อนะ รักแม่ด้วย พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูจะตั้งใจเรียนนะ
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักห่มใจ จะมีอะไรอุ่นกว่านี้